ไม่มีนางฟ้าประทานมาให้ เงินกี่สิบล้านก็ซื้อไม่ได้ สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ได้เวลาตรวจสอบสุขภาพกันแล้วนะครับ กับรายการสโมสรสุขภาพทางช่อง เก้า MCOT HD เปิดโลกกว้างสร้างความสุขนะครับ
ค่ะ
กับผมแอนแล้วก็พี่ตะ
อืมอ่าบอกไงน้องแอน
เล่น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 มุกกันบ้างนะฮะกับผมตะแล้วก็พี่แอนนะครับแน่นอนเจอกันทุกวันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์แบบนี้
ค่ะ
เวลาบ่ายโมงสี่สิบห้านาทีถึงประมาณบ่ายสองสิบห้านาที
ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงเต็มๆกับสาระความรู้ดีๆ
ค่ะนะคะก็นึกว่าตามีอะไรกับสมองเนี่ยเลยสลับผิดเพี้ยนกันไปหมดอ
ก็มีบ้างก็มีบ้างบางทีอายุอายุมันขึ้นแล้วทำงานเยอะๆคิดมากๆบางทีเราก็หลงลืมวันลืมวันเกิดแฟนลืมว่ากินยาไปหรือยัง
ื ม ค่ะ เบลอเบลอ ค่ะ
บางครั้งผมรู้ว่าทุกคนเป็นนะครับอาจจะลืมว่าตัวเองจอดรถไว้ที่ไหนกันแน่
เป็นเรื่องบางทีเนี่ยจอดรถกลับมาหารถไม่เจอ มันมีวิธีแก้นะคุณผู้ชมหลายคนบอกแก้ยังไงก็ถ่ายรูปไว้สิคะจอดตรงไหนมันจะได้จำได้แต่วิธีนี้มันก็ไม่ได้การันตีนะว่าคุณจะจำทุกอย่างในชีวิตได้เพราะหลายคนบอกนอกเหนือจากจอดรถไว้ไหนแล้วลืมลืมปิดบ้านหรือเปล่าปิดแก๊สแล้วหรือยังลืมนู่นลืมนี่ลืมไปหมดเลย
อืม บางอย่างอาจจะเป็นชนวนที่นำไปสู่อันตรายที่มากขึ้นในอนาคตได้เพราะว่าภาวะต่างๆอาจจะเป็นภาวะเสี่ยงเรื่องของโรคสมองเสื่อมก็ได้นะครับดังนั้นช่วงแรกของรายการสโมสรสุขภาพวันนี้เราจะไปสแกนพฤติกรรมกันว่าคุณมีภาวะสมองเสื่อมหรือเปล่าครับ
อืม ค่ะ
ร่วมสุขภาพดีโดย
คุณผู้ชมลองสังเกตตัวเองสิว่าคุณมีอาการเหล่านี้หรือเปล่า ความจำระยะสั้นไม่ดี ลืมของบ่อย พูดซ้ำถามซ้ำภาษาบกพร่อง เรียกชื่อคนไม่ถูก หลงทาง วางแผนลำดับงานไม่ได้ บวกเลขง่ายๆ ไม่ถูก อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย ซึมเศร้า ก้าวร้าว บุคลิกเปลี่ยนไป ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้รีบไปพบแพทย์ด่วน เพราะคุณอาจตกอยู่ในภาวะสมองเสื่อมก็เป็น
และตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์เมืองไพศาลซึ่งท่านเป็นอาจารย์ภาควิชาเวชศาสตร์ป้องกันและสังคมคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะพูดถึงเรื่องของโรคสมองเสื่อมหลายคนนึกถึงคนสูงอายุนะจริงๆแล้วเนี่ยคนหนุ่มคนสาวเป็นได้ด้วยไหมคะ
สวัสดี ครับ ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะพบในผู้สูงอายุครับคนหนุ่มคนสาวนี่ถ้าเป็นนี่มักจะเป็นมีสาเหตุนะครับ
ค่ะ
เช่นเนื้องอกในสมองอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าเป็นสมองเสื่อมที่เจอบ่อยที่สุดคืออัลไซเมอร์นี่ส่วนใหญ่จะ
อือฮึ ค่ะ
หกสิบห้า ขึ้นไปครับ
อืมมันเป็นเพราะความเสื่อมของเซลล์เป็น
ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะตามอายุ
อืม
ใช่ครับ คืออายุนี่เป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญ แต่ว่าบางคนก็ไม่เสื่อมนะครับบางคนอายุ
ครับ
แปดสิบ แล้วก็ยังจำได้ดีก็มีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ไม่กรรมพันธุ์ไหมครับคุณหมอเรื่องพวกนี้อัลไซเมอร์
อืม
มีส่วนนิดหน่อยนะครับแต่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตอนอายุ หกสิบห้า ขึ้นไปเนี่ยจะไม่ค่อยเกี่ยวนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีคุณพ่อคุณแม่เป็นอัลไซเมอร์ตั้งแต่ก่อน
ครับ
หกสิบห้านะครับอัน
ครับ
ค่ะ
นี้อาจจะมีส่วนที่เป็นกรรมพันธุ์ค่อนข้างเยอะหน่อย
แนวโน้ม อืมค่ะขอทำความเข้าใจกับผู้ชมนิดนึงแล้วกันนะคะหลายคนสับสนอัลไซเมอร์กับสมองเสื่อม
อืม
ครับ
มันหมวดเดียวกันหรืออะไรยังไงคะ
อะไรเป็น subset ของอะไรยังไงครับ
อ่า
อ่าคือสมองเสื่อมเป็นอาการนะครับคราวนี้ว่าสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดของสมองเสื่อมก็คือโรคอัลไซเมอร์ประมาณ
ค่ะ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับของอัลไซเมอร์เอ่อของสมองเสื่อมนะครับเป็นโรคอัลไซเมอร์
อืม ครับ คือหมายความว่าเป็นสมองเสื่อมอาจจะไม่เป็นอัลไซเมอร์ก็ได้ อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้อาจจะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
บกพร่องบางอย่าง แต่ไม่ถึงขนาดเป็นอัลไซเมอร์
ใช่ครับ บางคนก็จากหลอดเลือดสมองตีบอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นสาเหตุอันดับ
อืม ครับ
ค่ะ
สองนะครับบางคนหรือบางคนเป็นพาร์กินสันนานๆนะครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องนี้ได้เหมือนกันครับ
อือฮึค่ะฮะตะกี้เห็นมีอาการ
อ๋อ
list ออกมามากมายค่ะคุณ
ฮะ
ใช่ครับ
หมอมัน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 คือยังไงคะคุณหมออธิบายนิดนึง
เยอะอะ
ส่วนใหญ่อาการที่สำคัญก็คือว่าความจำระยะสั้นไม่ค่อยดีนะครับอย่างเช่นพูดอะไรไปแล้วก็พูดซ้ำหรือว่าถามซ้ำนะครับในเรื่องที่หรือว่าอะไรที่เพิ่งเกิดขึ้นจำไม่ค่อยได้นะครับแต่ความจำระยะยาวในอดีตเนี่ยจะจำได้ดี
ค่ะ อืม อือฮึ
ครับ
อืม
ฉะนั้นอันนี้บางคนจะเข้าใจว่าเอ๊ะก็เห็นบางเรื่องยังจำได้นะครับติดเงินติดทองอะไรจำได้นะครับส่วนใหญ่อันนี้จะ
ค่ะ เออ แม่นแม่นมาก
ฮะ
หรือว่าจบมาจากที่ไหนมีลูกกี่คนบางทีจำได้ในช่วง
ค่ะ
ครับ
แรกๆนะครับอัน
ค่ะ
อืม
ที่สองก็คือเรื่องของภาษาบางทีจะเริ่มฟังเข้าใจยากขึ้นหมายว่าเขาเข้าใจคนอื่นพูดยากขึ้นหรือนึกคำพูดไม่ค่อยออกใช้คำว่าไอ้นั่นไอ้นี่อย่างเงี้ยครับแทน
อืม อืม อ๋อมันติดอยู่ที่ปลายลิ้น
อืม
ใช่ฮะ
นี่มันนึกไม่ออกอ่ะ
นึกชื่อไม่ออก
ใช่ครับนึกชื่อคนไม่ออก
อ๋อ
ครับ
คนที่คุ้นเคยนะนึกชื่อของไม่ออกหรือว่าการบริหารจัดการไม่ค่อยดีนะครับเดิมเคยวางแผนต่างๆได้ดีตอนนี้วางแผนไม่ค่อยได้เหมือนเดิม
เหมือนกับขับรถเนี่ยขับไปทางนี้เร็วสุด เอ๊ะทำไมไปอ้อมซะแบบสุดฤทธิ์
ใช่ครับ
อืม
สุดเดช
อันนั้นเรื่องทิศทางก็เป็นเหมือนกันนะครับอย่างเช่นว่าขับรถไปที่ที่คุ้นเคยนะขับไม่ถูกแล้วนะ
อืม ค่ะ
อา
ครับหรือไปในที่ที่คุ้นเคยก็
อ๋อ
อันนี้คืออาการที่สังเกตว่าตัวเองมีโอกาสมีภาวะเสี่ยงสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์หรือเปล่า
จำไม่ได้ ครับ
นะครับ แล้วพฤติกรรมอะไรฮะที่บ่งบอกว่าถ้าทำแบบนี้บ่อยๆอาจจะเสี่ยงภาวะสมองเสื่อม
อืม
ครับอันหนึงก็คือถ้าพฤติกรรมเปลี่ยนไปนะครับเหมือนกับแทบจะเปลี่ยนไปคนละคน
ครับ
อือหือ
เลยเดิมอาจจะเป็นคนเรียบร้อยกลายเป็นคนหงุดหงิดก้าวร้าวอย่างนี้นะครับหรือ
อ
อืม
ว่าบางคนเป็นคนระแวงขึ้นมานะครับหรือว่าเป็นคนที่อาจจะอยู่ดีกลายเป็นซึมเศร้านะครับ
ืม
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเริ่มมีปัญหาเรื่องพฤติกรรมหรืออารมณ์ตอนที่อายุมากขึ้นเนี่ยต้องระวังนะครับว่าเป็นอาการหนึ่งของสมองเสื่อมหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับวัยทอง
ไม่เกี่ยวครับ
<laughs> ไม่เกี่ยวกัน
<laughs> มัน
คือมันเปลี่ยน
ไม่เกี่ยวครับ
เป็นหนีเพราะวัยทอง
ไปโดยสิ้นเชิง
ครับ
ใช่ไหมครับ
อืมค่ะคือผู้ชมต้องเข้าใจอย่างนี้นี่นะหลายคนนึกถึงสมองเสื่อมนึกถึงแต่เรื่องความจำอย่างเดียวมันมีเรื่องอื่นๆผสมด้วยการเสื่อมของสมองอารมณ์เปลี่ยนแปลงเคยเป็นคนมีเหตุผลวันนี้ไม่มีเหตุผลขึ้นมาซะงั้น
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ครับ
อืมค่ะ
จะเป็นส่วนหนึ่ง
งั้นเราต้องป้องกันยังไงครับ ต้องใช้ชีวิตยังไงเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการเหล่านี้
อืม
กลายเป็นว่าการป้องกันเนี่ยย้อนไปเรื่องของสุขอนามัยขั้นพื้นฐานพื้นฐานเลยครับก็คือป้องกันเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตกับเรื่องของการดูแลหลอดเลือดเพราะว่าหลอดเลือดสมองไม่ค่อยดีทำให้สมองเสื่อมได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ ฮะ
เอามันดีบมันตีบอะไรเงี้ยเลือดมันไปไม่เลี้ยงอือฮึ
ใช่ครับฉะนั้นด้านด้านเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนี้ก็คือออกกำลังกายเป็น
ค่ะ
ครับ
ประจำแต่ต้องทำตั้งแต่วัยหนุ่มสาวนะครับคือถ้าไปทำตอนสูงอายุเนี่ยจะกันไม่ค่อยได้ละ
ฮะ
มันไม่ทันละ
ใช่ครับต้องทำบ่อยเป็นประจำ
อืม
ค่ะ
อาหารก็เลี่ยงของมันนะครับแล้วก็ทานเป็นพวกผักเป็นพวกธัญพืชหรือว่าหลีกเลี่ยงเนยอะไรต่างๆนะครับนมเนยต่างๆนะครับแล้วก็ทานเป็นพวกผลไม้มากขึ้นเนื้อปลาเยอะ
อืม อือฮึอือฮึ ค่ะ
ครับ
ขึ้นทำกิจกรรมที่กระตุ้นความจำได้เรียนรู้ต่างๆมากขึ้น
กิจกรรมอะไรคะที่กระตุ้นความจำ
ก็
นับ
เราได้ยก
แล้วแต่
เลข
ตัวอย่าง
<laughs> ส่วนใหญ่คนไทยจะช
<laughs>
<laughs> เป็นใบๆอย่างเงี้ยเหรอ
อบนับเลขใช่ครับ <laughs> ครับ
ฮะ นับเลข นะคือให้ใช้สมอง
ครับใช้สมองบ่อยๆนะ
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารแล้วก็เลี่ยงพวกบุหรี่กับเหล้านะครับ
อือฮึ
ครับ
แล้วก็พยายามอย่าซึมเศร้าอย่าเศร้านานนะครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนเรื่องหลอดเลือดนี้ก็คือถ้าใครมีโรคเบาหวานความดันหรืออ้วนอะไรเงี้ยก็ต้องควบคุมครับ
ครับ สรุปมันก็ลิงก์กันหมดเลย
อ๋อค่ะ
ลิงก์
อืม
คือเริ่ม
กัน
จริง
จากโรคอ้วนก่อน ไปถึงสมองเสื่อมได้
อ้วน
ค่ะ
เลย
ครับเขาพบว่าคนที่อ้วนในตอนวัยกลางคนนะครับอีกยี่สิบปีมีโอกาสสมองเสื่อมมากขึ้นครับ
ครับ
ค่ะ คุณหมอนิดนึงฮะก่อนปิด
ครับ
ครับ
ท้ายไปคนที่เริ่มมีอาการเช็คแล้วอุ้ยมันอาการตรงกับฉันมากมายเลยป้องกันก็ได้บางส่วน
ครับ
แต่ว่าแล้วการรักษาอะไรยังไงทำ
ครับ
ครับ
ยังไงอะคะ
การรักษาจริงๆอย่างแรกสุดคือต้องมาตรวจก่อนนะครับว่าถ้าใช่ปุ๊บก็จะต้องมีดูหาสาเหตุว่ามีเหตุอะไรที่พอจะแก้ไขได้ไหม
ค่ะ อือฮึ
อืม
ถ้ามีก็อาจจะแก้ไขได้แต่ถ้าไม่มีอย่างเช่นเป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วนะครับก็เป็นลักษณะของการดูแลเพื่อชะลอการเสื่อมลงไม่ให้
ค่ะ
อื
มันเร็ว
ม
ให้มันช้าหน่อยนะครับ
อืมไม่ให้มันแย่ไปกว่านี้
ครับ
ครับ
ครับ ก็ต้องให้เวลานิดนึง สุดท้ายก็ต้องพึ่งคุณหมอหรือว่าแพทย์อย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะครับให้เกียรติในรายการ
ครับครับสวัสดี
ค่ะ
ของเรา
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบพระคุณค่ะ
อย่า
ครับ
นะ
ลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ อาจจะเป็นเรื่องใกล้ๆตัวเรื่องของอาหารการกิน การพักผ่อน การออกกำลังกาย สิ่งเหล่านี้อาจจะนำมาสู่ภาวะสมองเสื่อมได้
ค่ะแล้วก็หลายๆกิจกรรมที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยทำลองปรับเปลี่ยนนะคะมันจะเป็นการกระตุ้นสมองที่ดีเหมือนกัน
ใช่ครับ
พักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ด้วยตัวของเราเอง